แม้ว่าสถานการณ์โควิด-19 ในประเทศจะคลี่คลายลงและสามารถผ่อนปรนให้ร้านอาหารสามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับลูกค้าได้จนถึงเวลา 21 นาฬิกาเพื่อรับการเปิดประเทศมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ยังคงขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่เชื้ออย่างเคร่งครัด แต่ล่าสุดได้มีการเขียนกระทู้อ้างพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 จำนวนมากจากคลัสเตอร์โซนร้านอาหารในศูนย์การค้าย่านราชประสงค์โดยมีต้นตอมาจากร้านอาหารที่มีการเล่นดนตรีสดและเป็นที่พบปะสังสรรค์ของลูกค้าจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลก่อนที่ต่อมาห้างสรรพสินค้าดังกล่าวจะออกมาชี้แจงข่าวลือที่เกิดขึ้นโดยยืนยันว่าศูนย์การค้าไม่ได้นิ่งนอนใจและอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงส่วนผลการตรวจ Antigen Test Kit หรือ ATK ของพนักงานร้านค้าทุกร้านในรอบ 7 วันที่ผ่านมายืนยันว่าไม่พบผู้ติดเชื้อแต่อย่างใด ขณะที่นายศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรได้เปิดคลิปวิดีโอการให้บริการของร้านอาหารดังกล่าวที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคพร้อมจี้รัฐบาลทบทวนการเปิดสถานบริการที่มีการฝ่าฝืนประกาศ ทั้งนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศบริเวณโซนร้านอาหารของศูนย์การค้าหลังจากเกิดกระแสข่าวดังกล่าวขึ้นซึ่งพบว่าร้านอาหารยังคงเปิดให้บริการตามปกติและมีลูกค้าทั้งไทยและต่างชาติทยอยมาใช้บริการแต่ไม่คึกคักมากนักส่วนร้านอาหารที่มีการแสดงดนตรีสดซึ่งเปิดให้บริการในช่วงเย็นพบว่าลูกค้ามาใช้บริการแต่ไม่หนาแน่นเหมือนช่วงก่อนที่จะมีข่าวเกิดคลัสเตอร์ใหม่ส่วนมาตรการป้องกันโควิด-19 พบว่าบริเวณทางเข้าออกมีการตรวจคัดกรองเบื้องต้นด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและมีเจลล้างมือให้บริการซึ่งจากการสอบถามพนักงานที่ดูแลโซนร้านอาหารแห่งนี้ยอมรับว่าตั้งแต่มีข่าวเกิดคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นลูกค้าได้หายไปจำนวนมากโดยวันนี้เป็นต้นไปทางศูนย์การค้าจะมีการตรวจ ATK ลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการในโซนร้านอาหาร โดยจะมีการติดสติกเกอร์ให้ทุกคนหากใครไม่ผ่านการตรวจเชื้อจะไม่อนุญาตให้เข้ามานั่งภายในร้านขณะที่พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เปิดเผยว่าตำรวจฝ่ายป้องกันปราบปรามสน.ปทุมวันได้นำกำลังเข้าตรวจสอบร้านอาหารและสถานประกอบการ 12 ร้านที่ตั้งอยู่ภายในศูนย์การค้าแห่งนี้พบว่ามีการจำหน่ายแอลกอฮอล์เกินเวลา 2 ร้านและจากนี้เป็นต้นไปจะมีการสุ่มตรวจสถานบริการที่เปิดในโซนร้านอาหารทั้ง 12 ร้านทุกวันหากพบมีการฝ่าฝืนกฎหมายตำรวจก็จะดำเนินคดีได้ตามกฎหมายเช่นเดียวกับตำรวจในพื้นที่หากพบว่ามีการปล่อยปละละเลยก็จะถูกพิจารณาโทษทางวินัยอย่างเด็ดขาด
แต่ว่านับแต่นี้ไปเนี่ยในส่วนของบริเวณที่กรุ๊ปเองเนี่ยก็จะมี 12 ร้าน 12 ร้านก็จะมีอยู่ที่ชั้น 1 และชั้น 2 การตรวจตรงนี้ทั้ง 12 ร้านก็จะต้องทำการตรวจทุกวัน แต่คือความเข้มแต่ก่อนเป็นการสุ่มตรวจนะครับ แต่ว่าเมื่อคืน ท่านผู้กำกับการสน.ปทุมวันก็มาทำการตรวจสอบเอง แล้วก็มีการจับกุมในเรื่องของการจำหน่ายสุราที่เกิน3 ทุ่ม ไป2ร้าน
อย่างไรก็ตามสำหรับมาตรการป้องกันโควิด-19 ของห้างสรรพสินค้าย่านราชประสงค์พบว่ายังเป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด-19 โดยลูกค้าทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย 100% และต้องผ่านการตรวจคัดกรองเบื้องต้นเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ ขณะที่หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงจับตาคลัสเตอร์ใหม่ที่อาจจะเกิดจากวันลอยกระทงที่ผ่านมาต่อเนื่องไปจนถึงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ด้วย